สบายดีมินิชิพามาพันยอดป่าแซบๆเลยาหารเพื่อสุขภาพาหารบ้านๆแต่แซบแน่นอนรสชาติกินกับเจ้วหวาน ให้ป่าอสองโถแล้วกะสีทอดน้ำส้มลงไปประมาณเพิ่งเจอกแลก้วกะเกลืออสองร่วตะก,กินกะสิแชไว้ประมาณ10นาทีเพื่อว่าให้เมือกป่ามันออกแลก้วกะบ่ให้มันมีคาวแ้วจะค่อยชิบไปล้างก็มาล่างอีกตึมง ร่างเพื่อว่าให้น้ำส้มมันออกเกลือมันออกแล้วก็เมือกป่ามันออกได้ป่าที่แบบบุมีเมือกแบบนี้ก็มาทาเกลือชส่ทาหลายๆรดเพราะว่าปิ้งทางเกตเลยจะบ่ได้เอาเกตมันจะเอาแต่ซีนป่าทางในน,นะปิ้งอยู่ต่อว่าบิคิวอยู่นอก เอาเตะทางในมันเอาเตะทางในซีนฝ่าใจกระดูกอกแกแบบสีเอาเตะซีนมันสำหรับหอมกระช้ไซแบบหอมลาบธรรมดาเนาะกระีมีหอมเสริมแนวและก่บแล้วก็หอมแผวหอมเป๋หอมป้อมผักบัว แล้วก็สิมีหัวข้าหัวสิงไคแล้วก็หัวปีล้างทำความสะอาดดีๆแล้วก็มาซอยเริ่มจากซอยหัวปีวิธีซอยหัวปีเพ่ออยากให้มันดำก็ใส้บังนนหนานวอยนึงบีบบังนาใส่น้ำปีเฮามันจังบดดักระิไดดประมาณนี้สำหรับปากกระใจแล้วละเนาะกระได้ดอาแเตอซีนมันแบบสิเครื่องหอมกระเด็ดแล้วละ ค่าหัวสิงไคล้วก็มีเครื่องหอมต่างๆหมักน้าหมักปีอันนี้ก็อิีมาลงมือเฮ็ดกันเลยกระซิ่ใส้บักน้าวอยู่ประมาณสองน่วยเพราะว่าเนื้อป่ากระหลายเติบเกือบเครื่องซาม หลังจาก,กบีบบักนาวใส่สองหน่วยแล้วก็ซิมาเริ่มคั้นเลยก็ซิมาคันเนียงคันให้มันเทีะให้น้าม,มันออกให้น้ำป่าออกแล้วก็สซิมาบีบเอาน้าม,มันออกเอาน้าม,มันไปออกเฮ็ดเจลเฮ็ดเจลหวานเพื่อว่ามาพันกับพันป่าของเ้า วิธีเฮดแจ้วหวานพันกับแจ้วถทดินมือนิซิเฮศสองเจ้วเลยก่อนอื่นหมดก็มาต้มน้ำตาลเนาะค้างมอนฮอนพอน้ำตาลเริ่มเปื่อยแล้วก็เอาน้ำลงไปถ้วยหนึ่งแล้วก็เคี่ยวให้น้ำตาลเขาเปื่อยให้หม้อเขาฟดุดหลังจากหม้อฟุดดีแล้วก็เอาน้ำป่าที่ว่าบีบออกจากป่าปิงมาทอกใส่ กระสิไดประมาณนี้ต้มให้มันสุกแล้วก็ซิมาใส่น้ำป่าสำหรับน้ำป่าใส่อยูหกบ่วงหบ่วงตักกินเกลือใส่อยูบ่วงหนึ่งบ่วงตักกินธรรมดาเป้งน,นัวบ่วงหนึ่งบ่วงตะก,กิน แล้วก็จะมีบักเพ็ดสำหรับบบกเพ็ดนี่มีบบกเพ็ดแห้งแล้วก็บับเพ็ดดิบเพ็ดขั่วนะแล้วก็จะมีหัวกระเทียมหัวกระเทียมประมาณสามกลีบสำหรับควมเพ็ดเอาตามใจเลยถ้าภผมักเพก็ดกานี้ก็ใส่หลายกานี้สำหรับสูตรนี้เป็นป่านกลางแล้วก็ใชมาใส่ดถั่วดินขั่วตำ่ำลงไปแล้วก็มอดไฟเลย มดไฟแล้วกะใส่บังหนาวสำหรับบังหนาวนี่สองน่วยใส่เปลือกมันนำมันข้อหอมสำหรับเจวก็แล้วละบันนี้ก็ซีมเบงรสชาติสำหรับรสชาติแม่นปรับใดตามความมักเลยมักสมมักหวานมักแบบใดตื่มใดบันนี้ก็ซิไม,ม่เฮ็ดเจวถ้วยดินนาะ เจลทวดินหรือว่าเจลพีนัดบาร์เดอร์เอาเจลที่ว่าเราเห็นแล้วเมื่อกี้นี้เอาลงมาประมาณถ้วยนึงแบ่งมาเห็ดไว้เซนซะแล้วก็จิมาใส่หองซินซอส,สใสีไซยูประมาณสี่บ่วงสี่บ่วงตักกินก็เอาตามความเหมาะสมของแก้วเนาะสำหรับแจ้วนี้บได้หลายแล้วก็จิมาใส่ซอสสีลาซาเนาะ หรือว่าซอสบักเผ็ดกาไก่สำหรับผู้ใดมากเผ็ดกระใสหลายๆโหล,โลดอันนี้ซีไซยู่ประมาณ6บ่วงตักกินแล้วก็ซีไซ่พีนัทบาเดอร์เอาตัวครีมี่พีนัทบาเดอลงไปประมาณจ่องใหญ่หญเลยสำหรับแจ้วแม่นถ้วยกระเทินกระซิไซประมาณนี้ขันแจ้วหลายกว่านี้กั สามารถปรับได้ตามขนาดของแก้วสำหรับแก้วถ้วยกระเทินกัิซิไซยูประมาณจองใหญ่ๆซํานี้แล้วก็มาคนให้มันเข้ากันดีๆประมาณนี้ความเหนียวของแก้วกับซีไดอย,ยู่ประมาณนี้สำหรับแจ้วพินัทบาเดอแล้วละ่ะ กระชิมาเริ่มปรุงกันเลยกระชิมาตืมบักนาวอีกสองเปียงเพราะว่าใส่แด่ละแล้วก็บ,บีบออกบีบออกจากน้ำป่ามันนะแล้วก็บ,บันีชิมาปรุงเลยไส้ปลาแดกประมาณสามบ่วงตะก,กินแล้วกัน้ำป่าสามบ่วงตะก,กิน ป็นนัวเครื่องบ้วงตะก,กิน่นมักเพชรสองบ้วงตะก,กิน่นตามควมามมักถ้ามักเผ็ดก็นี่ก็ใส่หลายก็นี่ถ้ากินเผ็ดบบได้กับ,บ่บใส่หลายขึ้นตามควมามมักสำหรับบักเพชรแล้วก็ข้าวควั่วชิซาอยูซี่บ้วง ที่บวงจะกกินไส้ละหลายมันจะค่อยหอมแล้วก็ชิมมซา,าวก่อนให้มันเข้ากับเนื้อป่าของมาก่อนเครื่องปรุงที่ว่าเอาใส่ให้มันเข้ากับเนื้อป่าแล้วก็มาซีมเบิ้งรสชาติเข็มจางนัวได้ระบอกนะ อิมบุงอืุ้แซบหลังจากได้รถที่ต้องการแล้วนอกก็มาปุงเลยอันนี้แม่นค่ากับหัวสิงไข่ซอยหัวหอมบัวซอยหัวหอมป้อมซอย ผักเพลวหัผักเพลวเส้ผักแพลวอันนี้ผักหอมเทพไส้หอมหลายๆมันจะค่อยเชบค่อยบอกขาวอันนี้มักปีกกะซิมะซาว กระซีม,มแซบแซบแซบแล้วก็ะชีมมาตืมหอมเสริมเพื่อความสวยงามอากาศเพชรขัว่วลงไปตามใจมาก แล้วละจิมและบานพันกะผักสลดัดใส่ขบ้นลงไปมักเผ็ดใส่แน่จากน้อยแล้วก็หยิบกอยป่าลงไปแล้วก็หอมป้อมจากน้อยหอมเสริมจากน้อย พันเลยแดนี้แล้วก็มาคุยกับแจ้วหวานแซบแน่นอนเรื่องแซบหับประกันเลยแซบมาเด้อมาเด้อเบาเรื่องลาบเรื่องก้อยเรื่องประเภทแบบนี้กับอาหารลาวเลยเนาะออริจรินอลเป็นคนลาวต้องเฮ็ดเป็นขันคนลาวแท ากับเฮ็ดพันธ์แบบย่อเลยก็ได้พันธุ์แบบสปริงโลนะสปริงโลป่าเพื่อผู้ใหญ่เนาะพ่นกินยากพันธ์ยากสินะฮะเก่าเ่นย่อมาพันก็เป็นสปริงโลป่าเพื่อสุขภาพแต่ว่าแซ่บก็ใส่พักสลัดลงไปแล้วก็มักแตงหอมป้อมเน่จากน้อยเพื่อขมหอม หอมเสริมรากายิบปกปีใช้น้ำประมาณหนึ่งแล้วก็ขับปุ้นลงไปแล้วก็ยิบพันป่าเขาลงไป สำหรับผู้เฒ่าหรือว่าผู้ใหญ่เนาะเพิ่นกินยาเขากระพันแบบสีให้กระพันเลยหบสองข้างเข้ากระพันกระสิได้แบบสิไปกินกับเจ้าวหวานหรือว่าเจ้าโทดินแซบแซบไปอีกแบบหนึ่ง เมนูเดี่ยวพันป่าแต่เราสามารถเฮ็ดได้หลายย่างเฮ็ดแบบนี้ก็ได้พันกับเจ้าหวานหรือว่าเจ้าทุดินหับประกันเลยเ่บอันนี้มันเจ้าทุดินเนาะันก็สิออกแบบเหนียวเยแบบสิบางคนก็อาจสะมากเกี่ยวตัวนี้ กระซิแซบไปอีกแบบหนึ่งบางคนก็อาจใชมมกแก้วหวานธรรมดาสำหรับมื้อนี้เฮดสองแกว้วเลยสำหรับสุดและวิธีเฮดบอกบมดทุกอย่างเนาะหับประกันเลยแซบแน่นอนฝากติดตามในเดอ้อ